ที่บริษัทกำหนด ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Passengers accompanied from the
วันนี้กินเที่ยวเฮลตี้เราก็จะพาเพื่อนๆ ไป
Exceeding the time allowed.
เที่ยวกันนะครับ ไปวิ่งกันที่งานวิ่งที่
Thank you for using
อำเภอ
service.
แม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับผมไปวิ่งที่ โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะ นะครับ งานวิ่งแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่สามสิบที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็ตอนนี้เรา มา เดินทาง พาเพื่อนๆเดินทางไปกันนะครับก็ จะเดินทางโดยรถไฟครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ชุมทางตลิ่งชันนะครับสถานีรถไฟตลิ่งชันก็เดี๋ยวเราจะ เดินทาง ด้วยรถไฟ ไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเดินทางกันไปครับผม พร้อมเดินทางครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางจาก สถานีกรุงเทพ สถานีตลิ่งชันนะครับไปกรุงเทพอภิวัฒน์ก่อนนะครับ ก็เดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงครับผม ก็เดี๋ยว จะพาเดินทาง กันครับเส้นทาง นี้อีกยาวไกลครับ ก็วันนี้เดี๋ยว พอ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปถึงสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเราก็จะไปต่อรถไฟฟ้าทางไกลเอ้ยรถไฟทางไกลนะครับ ขบวน กรุงเทพเชียงใหม่ หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะ ไปลงที่ ลำปางนะครับเดี๋ยว ตามกันไปนะครับผม ไปด้วยกันครับไป เดี๋ยวรอขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงก่อนครับ สวัสดีครับ มาที่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สามทุ่ม ยี่สิบครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ สถานีตลิ่งชันนะครับเดี๋ยวเรานั่งรถไฟฟ้า สายสีแดงไปลงที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพื่อไปต่อรถไฟทางไกลครับ อ่านี่นะครับ รีวิวค่าโดยสารนะครับ จาก สถานีตลิ่งชันไป สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรา หยอดเหรียญก่อนนะครับ จากตลิ่งชันไปสถานีกลางบางซื่อ สามสิบห้าบาท ราคาแรงจังวะ สามสิบห้าก็หยอดแบงค์ห้าสิบไปครับ โอเค โอเคตอนสิบห้าบาทครับ ได้ละ สามสิบห้าบาท จาก ตลิ่งชันไปสถานีกลางบางซื่อครับสามสิบห้าบาท โอเคครับ โอเคครับเข้าไปกันครับ ไป เดินทางกันครับ ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับ ถึงชานชาลาแล้วไม่มีใครเลย คน แทบจะไม่มีแล้วครับ จากต้นทางครับ โอเค ไปครับ โอเค ถึงแล้วครับ สถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อรถไฟกันต่อนะครับ รถไฟ ทางไกลสายเหนือครับ น่าจะเดินไปทางนู้นนะครับ ยาวๆเลยครับ จะมีหนูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไป
Is ready for boarding at platform number eight. Passenger can board the train at departure gate.
โอเคครับรอขึ้นครับ อยู่ขบวนห้าสิบเอ็ดเชียงใหม่เวลาสี่ทุ่ม สามสิบนาทีครับ ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปครับ
ขออนุญาตซูมดูนะคะ บันไดด้านซ้ายเลยค่ะด้านนี้
อ่ะเดินทางครับ ทุ่ม ยี่สิบนาทีแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางครับผม สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
โปรดทราบ
ขอเดินทาง
ขณะนี้ขบวนรถด่วนเลขที่ ห้าหนึ่ง ปลายทางเชียงใหม่ พร้อม
เอ่อตู้นอนเอ่อสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
ผู้โดยสาร
ตู้ถัดไปเลยครับผมอ๋อ
และชำระด้านหน้า
โอเคครับ
ที่รถอ สี่ ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง รอแสดงตั๋วโดยสารพร้อมผ่านประตู
ไปเดินทางครับ ตอนนี้
The express train number five
ขบวน ตู้เสบียงครับ ไม่มีตู้เสบียงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรา
Passenger
มาลองตู้เสบียงกันครับใกล้ๆกับตู้ที่เรานอนพอดีครับ
please platform number one.
ตอนนี้เราตู้สิบเอ็ด
Please change here for
ตู้สิบเอ็ดครับ
ใช่ไหมครับ
นี่ครับมาแล้วครับเข้าแล้วครับ เลขที่สามสี่ สามสี่น่าจะนี้เปล่าวะ น่าจะใช่นะเนี่ย อ่าเนี่ยสามสี่ พอดีอ่ะ โอเคครับได้ที่นั่งแล้วครับสามสี่ โอเคครับได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราตอนนี้เรานั่งอยู่ คันที่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขสามสิบสี่ เตียงล่างนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เสร็จแล้วก็ นอนพักผ่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เจอกันครับ ก็จะไปเช้า หกโมงเช้าอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ ที่ศิลาอาสน์ก็เดี๋ยวตื่นเช้ามา ขบวนนี้เขาบอกว่าวิวจะสวยนะครับช่วง อุตรดิตถ์ถึงลำปางเดี๋ยวเรามา ชมภาพกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขบวนห้าสิบเอ็ด พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะพาไปนั่งตู้เสบียงด้วยครับ ไปกินตู้เสบียงดูดูบรรยากาศนะครับ
รับอาหารเช้าสั่งไว้ทานตอนเช้ากันได้นะคะ
รถไฟไทย เขาบอกมีอาหารเช้าสั่งได้
สั่งอาหารเช้าไว้ทานตอนเช้า
เรามาสั่งแล้วเราไปกินเลย เช้าแล้วนะครับที่อุตร ดิตนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยนะครับ เช้าสดใสที่อุตรดิตถ์นะครับ ก็เดี๋ยว รถไฟกำลังจะ เข้าสถานีอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงกว่าๆแล้วครับ เสียเวลานิดหน่อยนะครับรถไฟ ตามสไตล์รถไฟไทยครับ แดดสว่างแล้วเดี๋ยวล้างหน้าล้างตาก่อนครับ รีวิว เสบียงรถไฟไทยนะครับ ก็ ตอนนี้ตู้เสบียงเต็มนะครับ ไปไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับเสบียงเต็ม เดี๋ยวรอ ก็เดี๋ยวรอว่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวรอตู้ว่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนะ โทษนะครับ ก็ ไม่ค่อยเผ็ดเลย รีวิวตู้เสบียงรถไฟไทย ก็พอทอด เดี๋ยวรอ คนว่างก่อนครับ ชั้นสองจริงๆก็นั่งสบายครับเนี่ย ชั้นสามคนเยอะมาก โอเคครับใกล้จะถึงลำปางแล้วนะครับตอนนี้สิบโมงสิบนาที เดี๋ยว รถไฟกำลังเข้าจะเข้าจอดที่สถานีนครลำปางนะครับ โอเคถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับสถานีรถไฟสถานีรถไฟลำปาง ถึงแล้วครับผม มากับฝนเลยครับ เปียกครับเปียก
ในลำดับต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอให้บริการ ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วครับสิบโมงสามนาที คนเยอะครับวันนี้ ถึงแล้วรถไฟลำปาง โอเคครับ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวแวะกิน ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวป่าไม้ที่ลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวเรา กินก๋วยเตี๋ยว กันก่อนนะครับ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับเสื้อรับบิบกันครับ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะครับน่าจะอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวป่าไม้ จังหวัดลำปาง เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ นี่ครับมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลำปาง นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไป เอาเสื้อกับบิ๊บกันนะครับที่อำเภอแม่เมาะนะครับจังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ สถานีไฟฟ้า โรงไฟฟ้าแม่เมาะโอเคครับถึงแล้วครับสถานที่ รับเสื้อรับบิ๊บครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินทางเข้าไปในงานกันนะครับ ไปดูสถานที่รับเสื้อรับบิ๊บครับ ไปครับ เข้าไปข้างในดูครับ ไปลงทะเบียนครับ บัตรประชาชนแล้วครับผม
หนูถ่ายด้วยก็ได้นะ
ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
พอเสียเงินได้ก็นั่นละ
สิบกิโล สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า นี่ครับ สิบกิโล
สามหกห้าแขนยาว สามหกห้ามีแขน สามหกสี่
ครับ บิบครับ กับเสื้อครับ
เอาเอา แบ่งไป
ครับ เอาไปเช็คตรงนั้นด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ แม่เมาะ มินิมาราธอน สิบกิโล ครับ ครับ โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ โอเคครับ ก็ วันนี้คืนนี้พร้อมแล้วนะครับ เตรียมเสื้อ อ่าเรียบร้อยครับ นี่เสื้อ เสื้อวิ่งก็จะเป็นเสื้อของงาน แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอน เป็นเสื้อแขนกุดนะครับ ครั้งที่สามสิบ ก็เดี๋ยวเราใส่เสื้อตัวนี้วิ่งนะครับพรุ่งนี้เช้า นะครับ แล้วก็ กางเกง กางเกงก็ของ ไนกี้ นะครับ กางเกงก็เตรียมมาละ เกงรัดรูป แล้วก็ถุงเท้า นะครับ แล้วก็รองเท้าก็น่าจะเป็นคู่เดิมครับ รองเท้า เดี๋ยวเราจะ ใส่ Vaporfly สอง ลงแข่งพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำเวลาเท่าไหร่ ก็จะพยายามทำเวลาให้ได้ ภายใน หกสิบ นาทีนะครับ สับหนึ่งนะครับ ลองดูว่าจะ โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เตรียมอัด บีเพาด้วยนะครับ หนึ่งซองครับ ก็ลองดูครับว่าจะ เร่ง ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรารีบนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ตีสี่นะครับก็เดี๋ยวไปที่หน้างานกันนะครับที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะครับจังหวัดลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับคืนนี้ เจอกันพรุ่งนี้ครับโอเคครับ พร้อมแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปที่แม่เมาะกันนะครับตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาตีสี่สิบสามนาทีครับ ก็ไปถึงนู่นประมาณสักเกือบเกือบตีห้ามั้งครับ ก็เดี๋ยว ไป หน้างานกันครับ เตรียมพร้อม เดี๋ยวสแกนครับ สแกน ครับ เอ๊ะพร้อม ไปไปกันครับ โอเคครับมาถึงแล้วนะครับผม ก็ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ สถาน โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับที่ อำเภอแม่เมาะลำปางนะครับก็ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไป ที่จุดสตาร์ทนะครับ จุด start finish ก็
มันก็ได้นะแต่อย่างวันนั้นมันเอา
ไปดูหน้างานกันครับ
อาดิดาสสีส้มมาที่เป็นทำพื้นมาใหม่ มันเอาไปใส่ก็ได้นะ
ลุยครับผม
แต่ว่ามันจะรู้สึกว่า มันแน่นหรือแน่นไปหน่อย
ไป
สมัยโบราณใช่ไหม
ไปขึ้นรถครับเขาให้ขึ้นรถก็ขึ้นรถไป นั่งไป นั่งตัวนะครับ เอ
สาวเอ็ด วิ่งไปซิปแล้วยังเหลือ ยังเหลือ
โอเคครับลงแล้วครับครับ
โชว์มีด้วย
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับถึงแล้วครับการไฟฟ้าแม่เมาะ ชมบรรยากาศครับ แล้วครับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ เดี๋ยวเราเดินไปดู เดินไปดู จุด start finish ก่อนครับ ก็ระยะยี่สิบเอ็ดโล จะวิ่ง ออกวิ่งตี ตีห้าสิบห้านาทีนะครับ ส่วนระยะ สิบเค ก็ตีห้าสี่สิบห้า มีเวลาเหลือเยอะอยู่ครับ ลองดูครับจะ จะจะจะไหวไม่ไหว เดี๋ยวบอกเนินนะเมื่อกี้คุยกับน้องที่นั่งในรถเขาบอกว่า มีเนิน สูงๆอยู่สองเนินนะครับ ตอนกิโลเมตรที่สามกับกิโลเมตรที่ หกครับ มีสองเขา สองดอยสูงๆครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้จะพยายามทำ วิ่งให้ได้ ภายในสับหนึ่งนะครับหกสิบนาทีไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าลองลองดูครับ ถ้าทำได้ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูจุด start finish ข้างหน้ากันครับ
เป็นการโบกสะบัดและเป็นสัญลักษณ์นะครับ ในปีที่สามสิบได้ประทับที่แท่นปีที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ สามทศวรรษนี้ เป็นการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องที่ยิ่งใหญ่กับการแข่งขันวิ่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลำปางและภาคเหนือ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านจำรักกับเพชรประธานในพิธีรวมถึงคณะหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ร่วมกันปล่อยตัวนักวิ่งบริเวณเวทีด้านนอกอีกครั้งหนึ่งครับโดยใช้บันไดฝั่งซ้ายมือของเวทีเป็นทางลงขอขอบพระคุณท่านจำรักกันเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางขอขอบคุณ
ครับ
พระท่านไพโรจน์โลสุนทรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดลำปาง
พิธีเปิดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูพิธีเปิด ระยะยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ตอนนี้
เดี๋ยวถ่ายไม่ทันคุณสัญชัยไปละ
เราให้ระยะเวลาในการเข้า gate เพิ่มอีก ห้า นาทีนะคะ จะเลื่อนเวลาปิด gate นะคะ เป็นเวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีค่ะเรียนเชิญนะคะนักวิ่งทุกท่านค่ะ
โอเค
สัญลักษณ์ของนักวิ่งในบล็อก elite นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เลขศูนย์หรือรูปตัว
โอ้
โอ นะคะที่ปีกสองข้างสังเกตได้เลยนะคะ
คุณสัญชัยสู้ๆนะครับ ครับสู้ๆครับ
จะอยู่บริเวณหน้าจุดสตาร์ทเลยนะคะ
คุณสัญชัยครับนำเขต ขาประจำ ขาแรง สู้ๆ
แล้วนะคะนักวิ่ง
อันนี้เราก็วิ่งวอร์มไปก่อนนะครับ
ทุกกลุ่มรวมทั้งโค้ชวิ่งก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วนะคะ
วิ่งวอร์มนะวิ่งวอร์ม นี่ครับข้างหน้าเป็น โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ จังหวัดลำปาง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อ่านี่นะครับ โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็ กำลังทำการผลิตอยู่นะครับผลิตกระแสไฟฟ้า ก็เดี๋ยวเราขากลับเราก็คงวิ่งผ่านมาทางนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับที่ จุด สตาร์ทนะครับ
นะคะเวลา finish time ของเราอยู่ที่ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ดังนั้นที่ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ พยายามไปให้ถึงก่อน แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
เดี๋ยวขอตรงนี้ครับ
ตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือนะคะ อีกสัก สองสาม นาทีก่อนที่เราจะมาร่วมนับถอยหลังออกจากจุดสตาร์ทด้วยกันนะคะ ก็ทำความรู้จักทุกๆท่านเลยนะคะ
เรามาดู หน้างานกันครับ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ
ตอนนี้จุดสตาร์ท elite อยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวไปดู elite กันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเช้าวันนี้พร้อมวิ่งกันไหมคะทุกท่าน พร้อมนะคะ ลูกโป่งมีให้ดูหลายกลุ่มเลยค่ะ pacer ของทุกท่านรออยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ
ครับเรา elite นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีครับ ใกล้จะปล่อยตัวครับปล่อยตัวตีห้าสิบห้านาทีนะครับ
สำหรับนักวิ่งที่ไม่ได้ลงแข่งขันใน race นี้นะคะ แต่ว่ามาให้กำลังใจนักวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ซึ่งกำลังยืนบังอยู่หน้าเต็นท์พยาบาลนะคะ ขอความกรุณาช่วยขยับหลีกเปิดทางให้กับเต็นท์พยาบาลด้วยนะคะ พี่ๆพยาบาลจะได้ทำงานได้อย่างสะดวกค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อีก สาม นาทีเท่านั้นค่ะ มานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ตอนเลขสิบแล้วกันเนาะ
โอเคครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ จะปล่อยตัวยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วนะครับผม
สี่สิบห้า วินาที ค่ะ นักวิ่งพร้อมไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
แล้วครับ เริ่มแล้วครับ
thirty seconds ถึงแม้ฟ้าจะยังไม่สว่างแต่เรามีกำลังใจจากกองเชียร์ระหว่างทางเป็นจุดๆด้วยนะคะ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ในการวิ่งให้ครบ ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ สิบห้า วินาทีค่ะ และเริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีค่ะ ก็โบกโบกมือเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกท่านค่ะ
นี่ครับ ปล่อยตัว ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ วิ่งให้ครบจบระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ